จากแผนยุทธศาสตร์หลักภายใต้ยุทธศาสตร์ประเทศซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง ยุทธศาสตร์สร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศ สอง ยุทธศาสตร์สร้างโอกาสบนความเสมอภาคและเท่าเทียมกันทางสังคม สาม ยุทธศาสตร์การเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และ สี่ ยุทธศาสตร์ปรับสมดุลและพัฒนาระบบบริหารจัดการภาครัฐ จำเป็นต้องอาศัยการขับเคลื่อนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบคมนาคมขนส่งของประเทศ โดยหลักการและเหตุผลดังกล่าว สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมเห็นควรให้มีการดำเนินโครงการจัดทำยุทธศาสตร์การพัฒนาอุตสาหกรรมเมืองชายแดนตามแนวทางการสร้างมูลค่าเพิ่มจากการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบคมนาคมและขนส่งของประเทศ โดยได้มอบหมายให้ศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นที่ปรึกษาเพื่อดำเนินการโครงการดังกล่าว วัตถุประสงค์ของการจัดยุทธศาสตร์การพัฒนาอุตสาหกรรมเมืองชายแดนตามแนวทางการสร้างมูลค่าเพิ่ม จากการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบคมนาคมและขนส่งของประเทศ ประกอบด้วย หนึ่ง เพื่อศึกษาสถานภาพและศักยภาพการพัฒนาอุตสาหกรรมเมืองชายแดนและเมืองบริวารและศึกษาการเชื่อมโยงเมืองชายแดนและเมืองบริวารกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อขยายฐานการผลิตเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านในกลุ่มประเทศ เอ อี ซี สอง เพื่อจะทำยุทธศาสตร์การพัฒนาอุตสาหกรรมเมืองชายแดนตามแนวทางการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบคมนาคมและขนส่งของประเทศ สาม เพื่อจะทำแผนปฏิบัติการ ห้า ปีและนำเสนอกลไกการขับเคลื่อนไปสู่หน่วยปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ผลที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง แผนยุทธศาสตร์การพัฒนาอุตสาหกรรมเมืองชายแดนตามแนวทางการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบคมนาคมและขนส่งของประเทศ สอง แนวทางการเพิ่มผลิตภาพและสร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้าอุตสาหกรรมตามแนวทางการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน สาม แผนปฏิบัติการระยะเร่งด่วนและระยะ ห้า ปีพร้อมกลไกการขับเคลื่อนไปสู่หน่วยปฏิบัติ พื้นที่ศึกษาโครงการจำนวน สิบเอ็ด จังหวัด ซึ่งเป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจชายแดนของประเทศไทยตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ คสช.จำนวน สิบเอ็ด จังหวัดได้แก่ จังหวัดเชียงราย ตาก กาญจนบุรี สงขลา นราธิวาส ตราด สระแก้ว มุกดาหาร นครพนม หนองคาย และจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพสอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบคมนาคมขนส่ง ภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของกระทรวงคมนาคม การคัดเลือกพื้นที่เมืองชายแดนเป้าหมายจำนวนทั้งสิ้น หก พื้นที่ ซึ่งในการคัดเลือกพื้นที่เป้าหมายนั้น ได้ประยุกต์กรอบแนวคิดทฤษฎีและเทคนิคการวิเคราะห์ที่เกี่ยวข้องดังนี้ หนึ่ง ทฤษฎีการหาตำแหน่งที่ตั้ง สอง เทคนิคการวิเคราะห์และประเมินผลเชิงพื้นที่ด้วยระบบสารสนเทศเชิงภูมิศาสตร์ สาม เทคนิคการวิเคราะห์เชิงลำดับชั้น โดยกำหนดปัจจัยหลักที่ใช้ในการคัดเลือกพื้นที่เป้าหมายที่มีความสอดคล้องกับแนวคิดทฤษฎีดังกล่าวได้แก่ ปัจจัยด้านความได้เปรียบของตำแหน่งที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ ปัจจัยด้านศักยภาพและความพร้อมในการพัฒนา ปัจจัยด้านความสอดคล้องกับนโยบาย ยุทธศาสตร์ ปัจจัยปัญหาและข้อจำกัดในการพัฒนา ผลการคัดเลือกพื้นที่เป้าหมายของโครงการจำนวน หก พื้นที่ประกอบด้วย หนึ่ง จังหวัดหนองคาย สอง จังหวัดมุกดาหาร สาม จังหวัดสระแก้ว สี่ จังหวัดตาก ห้า จังหวัดสงขลา หก จังหวัดกาญจนบุรี การคัดเลือกอุตสาหกรรมเป้าหมายของโครงการ ทำการคัดเลือกอุตสาหกรรมเป้าหมายจำนวน ห้า อุตสาหกรรม ภายในพื้นที่เมืองชายแดนเป้าหมายจำนวน หก พื้นที่ โดยใช้เกณฑ์ปัจจัยที่มีความสอดคล้องกับกรอบแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาอุตสาหกรรมได้แก่ หนึ่ง กรอบแนวคิดทฤษฎีการวิเคราะห์ปัจจัยสี่ด้าน สอง กรอบแนวคิดการกำหนดอุตสาหกรรมเป้าหมายในภูมิภาค โดยเกณฑ์ปัจจัยที่ใช้ในการคัดเลือกประกอบด้วย หนึ่ง ด้านการตอบสนองต่อนโยบายการพัฒนาอุตสาหกรรม สอง ด้านฐานการผลิตและวัตถุดิบรองรับภายในพื้นที่ สาม ด้านการตลาดและการเชื่อมโยง สี่ ด้านการเพิ่มมูลค่าจากโครงสร้างพื้นฐาน ผลการคัดเลือกอุตสาหกรรมเป้าหมายของโครงการมีดังนี้ หนึ่ง จังหวัดหนองคาย ได้แก่ อุตสาหกรรมแปรรูปน้ำมะเขือเทศ อุตสาหกรรมแปรรูปมันสำปะหลัง อุตสาหกรรมแปรรูปยางและผลิตภัณฑ์ยาง อุตสาหกรรมหนังและผลิตภัณฑ์จากหนัง อุตสาหกรรมเครื่องแต่งกาย สอง จังหวัดมุกดาหารได้แก่ อุตสาหกรรมแปรรูปมันสำปะหลัง อุตสาหกรรมน้ำตาล อุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ อุตสาหกรรมยางและผลิตภัณฑ์ยาง อุตสาหกรรมเครื่องจักรกลการเกษตร สาม จังหวัดสระแก้วได้แก่ อุตสาหกรรมแปรรูปมันสำปะหลัง อุตสาหกรรมน้ำตาล อุตสาหกรรมเครื่องจักรกลการเกษตร อุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ อุตสาหกรรมเครื่องแต่งกาย สี่ จังหวัดตากได้แก่ อุตสาหกรรมแปรรูปมันสำปะหลัง อุตสาหกรรมสิ่งทอ อุตสาหกรรมเครื่องแต่งกาย อุตสาหกรรมการแปรรูปการเกษตร อุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ห้า จังหวัดสงขลาได้แก่ อุตสาหกรรมยางและผลิตภัณฑ์จากยาง อุตสาหกรรมอาหารทะเลแปรรูป อุตสาหกรรมแปรรูปปาล์มน้ำมัน อุตสาหกรรมแปรรูปไม้และผลิตภัณฑ์ อุตสาหกรรมเครื่องเรือน หก จังหวัดกาญจนบุรีได้แก่ อุตสาหกรรมน้ำตาล อุตสาหกรรมแปรรูปมันสำปะหลัง อุตสาหกรรมปุ๋ยอินทรีย์เคมี อุตสาหกรรมเครื่องจักรกลเพื่ออุตสาหกรรมยานยนต์ อุตสาหกรรมสิ่งทอ ในการกำหนดยุทธศาสตร์ได้มีกรอบแนวคิดการกำหนดยุทธศาสตร์ และการจะทำแผนปฏิบัติการของการพัฒนาอุตสาหกรรมเมืองชายแดนในพื้นที่เป้าหมายของโครงการที่สอดคล้องกับนโยบายและศักยภาพการพัฒนาของพื้นที่ โดยยุทธศาสตร์การพัฒนาอุตสาหกรรมเมืองชายแดนประกอบด้วยสี่ยุทธศาสตร์หลักได้แก่ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง ยุทธศาสตร์เสริมศักยภาพอุตสาหกรรมเป้าหมายและอุตสาหกรรมเชื่อมโยง ยุทธศาสตร์ที่สอง ยุทธศาสตร์สร้างความพร้อมด้านสาธารณูปโภคและโครงสร้างพื้นฐาน ยุทธศาสตร์ที่สาม ยุทธศาสตร์ยกระดับการขับเคลื่อนเครือข่ายคลัสเตอร์ ยุทธศาสตร์ที่สี่ ยุทธศาสตร์สร้างจิตสำนึกร่วมสังคมและสิ่งแวดล้อม และมีกลไกการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์และแผนปฏิบัติการในระดับต่างๆดังนี้ กลไกระดับชาติประกอบด้วยคณะรัฐมนตรี คณะกรรมการพัฒนาอุตสาหกรรมเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ กนพ และคณะกรรมการพัฒนาอุตสาหกรรมแห่งชาติ กอช กลไกระดับหน่วยงานได้แก่ สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย กนอ กลไกระดับพื้นที่ได้แก่ อุตสาหกรรมจังหวัด และการประเมินประกอบด้วยการประเมินผลด้านประสิทธิภาพ และการประเมินผลด้านประสิทธิผล ปัจจุบันภาคอุตสาหกรรมให้ความสำคัญกับการพัฒนาอุตสาหกรรมให้เข้มแข็งและแข่งขันได้จากฐานราก โดยเน้นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับการแปรรูปการเกษตร การเพิ่มมูลค่าของอุตสาหกรรมสร้างสรรค์จากภูมิปัญญาและวัฒนธรรมท้องถิ่น การเชื่อมโยงห่วงโซ่อุปทานต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ และการขยายฐานการผลิต การค้า และการลงทุนไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งต้องพึ่งพาการนำเข้าวัตถุดิบ และการขนส่งสินค้าที่เชื่อมโยงกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ระบบคมนาคม และขนส่งของประเทศไทย และประเทศเพื่อนบ้าน ทำให้การพัฒนาอุตสาหกรรมเมืองชายแดน จำเป็นต้องพึ่งพาการเชื่อมโยงกับเส้นทางการคมนาคมขนส่งในอนาคต ที่จะเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการสร้างโอกาสให้กับภาคอุตสาหกรรม อันจะนำมาซึ่งการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรมไทยได้อย่างยั่งยืนในระยะยาวต่อไป สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม ศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย